เสิร์ฟให้ข้ามพ่อว่าตะบ่อยออก
เฮ้ย ยำกี่ซ้อนอีกแล้ว
ห้าคนนั่นย่างออกมารถ
โอ้นัดแรกแพ้สำเภาเด้ ที่ตีกันกับบ้านนี่แหละ อันนี้เจอกันเที่ยที่สองเนี่ย
เอาให้ข้ามพ่อให้ข้ามพ่อ
จะลูกที่เกมเนี่ย
เกมเลยเกมเลยเกมได้อะ เกมไปเนี่ย
วันแล้วตบมือเมีย
อย่าให้มันออกว่าแต่ว่าให้มันออกพ่อ
โอ้
ต้องตีมันออก
อัดฉีดอัดฉีดชำนาญ เอามันเกมแล้วบ่เนี่ย
ผ่านแล้วล่ะ
เดียว
ภูตาเป็นฝ่ายเสือบผาสวรรค์
ข้ามพ่อ
ปึ๊บโอ้
บ่ต้องตีแห้งยังเอาบอลน่ะ
แข็งโพด
จอลงหน้านี่
สำภาเป็นฝ่ายเสือบครับ โอ้อันนั้นก็คอยโพด กองเชียร์อย่างล้นหลาม ฮะลูกเดียวเตี๋ย อ้าวลูกเดียวเจม โอ้วัก
แห้งโพดบ่ต้องตีแห้งดอกบอล มันต้องตีอยู่ทางต่ำพุ่นน่ะ
ออกแล้ว ไว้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 
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ตั้งตบงามๆด้วย โอ้